ห้ามไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เขมรรุ่นใหม่ ปักใจเชื่อ ชุดไทยคือชุดประจำชาติของกัมพูชา ถึงแม้กระทรวงวัฒนธรรมของเขมรได้ออกมาห้ามแล้วก็ตาม โดยออกมาเตือนว่า ธุรกิจให้เช่าชุดเขมรโบราณ ที่นครวัดนครธม ให้ระมัดระวัง เพราะนับวันดูไปดูมามันจะเหมือนชุดไทยเข้าไปทุกที สำนักข่าวพนมเปญโพสต์ ได้รายงานข่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรม เรียกร้อง ธุรกิจให้เช่าเครื่องแต่งกายในพื้นที่อังกอร์ให้ปฏิบัติตามบรรทัดฐานและประเพณีของกัมพูชา และหลีกเลี่ยงความสับสนด้วยการแสดงเสื้อผ้าที่ไม่ใช่ชาวเขมรที่โฆษณาเป็นชาวเขมร เหตุผลที่กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาปรามผู้ให้เช่าเครื่องแต่งกายที่นครวัดว่าควรแต่งกายให้ถูกต้องตามแบบฉบับของกัมพูชา ไม่ใช่เอาของชาติอื่นมาใช้งาน เพราะชาวเขมรที่ชื่นชอบชุดไทยและสินค้าไทยไปนำเสนอชุดและสร้างประวัติศาสตร์อย่างเข้าใจผิดๆ อีกทั้งยังมีการสั่งนำเข้าสินค้าไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่รัฐบาลกำหนดชุดและรูปแบบตามหลักฐานโบราณคดีของชาติแล้ว รัฐบาลกัมพูชาไม่ยอมรับชุดเหล่านี้ เพราะว่าถ้าหากชุดยิ่งเหมือนไทย คนก็จะไม่จดจำในฐานะเป็นชุดและวัฒนธรรมของเขมรได้ แทนที่จะส่งเสริมเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกัมพูชากลับยิ่งสร้างการขาดดุลการค้าให้ไทยอีก เพราะสินค้าไทยเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่อง ชาวเขมรนิยมละครของไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะละครเรื่องบุพเพสันนิวาสเมื่อปี 2561 จนเป็นกระแสสวมชุดไทยเที่ยวอยุธยาตามรอยละครบุพเพสันนิวาสทำให้ชุดไทยได้รับความนิยมและโด่งดังอย่างมาก เป็นที่รู้จักไปหลายประเทศทั่วโลกไม่เว้นแต่ประเทศกัมพูชา จนเป็นกระแสที่ทำให้คนกัมพูชารู้สึกว่าควรปลุกกระแสวัฒนธรรมของกัมพูชาบ้าง แต่สิ่งที่ตามมาก็คือการนำเสนอด้วยการอ้างวัฒนธรรมไทยก่อกำเนิดมาจากกัมพูชาทั้งหมด และไม่ยอมรับว่ากัมพูชาก็เคยรับวัฒนธรรมจากไทยไปด้วย จนเป็นเหตุให้มีการทะเลาะกันระหว่างประเทศผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง การที่รัฐบาลกัมพูชาออกมาแสดงทัศนะอย่างนี้จึงเป็นการเตือนว่าสิ่งที่ชาวกัมพูชาทำอยู่นั้นไม่ได้เป็นผลดีต่อชาติเลย แต่ดูเหมือนว่าชาวเขมรจะไม่สนใจ ยังคงนั่งมองกำแพงแล้วใช้จินตนาการไปต่างๆนานายังคงออกมาบอกอย่างต่อเนื่องว่าสยามขโมยทุกสิ่งทุกอย่างจากเขมรไปจนหมดภาพไหนบนกำแพงที่มีลักษณะใกล้เคียงกับชุดไทยก็เอาออกมาโพสต์ตามสื่อโซเชียลโดยระบุอย่างมั่นใจว่านี่ไงเรามีรูปที่กำแพงเป็นหลักฐานทั้งๆที่รูปบางรูปไม่ได้ใกล้เคียงกับชุดไทยเลยโดยชาวเน็ตไทยบอกว่าเขมรจะไม่มีวันคิดและพัฒนาสิ่งต่างๆออกมาได้ถ้าหากว่ายังยึดกำแพงเป็นที่มั่นสุดท้าย เริ่มแล้วอย่างเป็นทางการกัมพูชาทำพิธีจุดไฟและวิ่งคบเพลิงซีเกมครั้งที่ 32 บริเวณนครวัดจังหวัดเสียมราฐโดยมีกษัตริย์กัมพูชานโรดมสีหมุนีเป็นประธานในพิธีกำหนดคบเพลิงจะถูกส่งต่อไปยังประเทศสมาชิกอาเซียนก่อนจะกลับมาที่กัมพูชาอีกครั้งความเคลื่อนไหวการจัดแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 32 จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม มีพิธีจุดและวิ่งคบเพลิงซีเกมส์ครั้งที่ 32 โดยพิธีจุดคบเพลิงเริ่มขึ้นณนครวัดจังหวัดเสียมราฐ โดยมีกษัตริย์กัมพูชานโรดมสีหมุนีทรงเป็นประธานในพิธีท่ามกลางการจัดการยิ่งใหญ่ด้วยขบวนแห่และนักกีฬาคนสำคัญของประเทศนายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชาเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาทุกคนทั้งในและต่างประเทศที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนเข้าร่วมและสนับสนุนการวิ่งคบเพลิงและเตรียมพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกม 2566 ที่ประเทศกัมพูชาจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ย้ำเตือนทุกคนให้ระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของซีเกม 2566 ความภาคภูมิใจที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเป็นครั้งแรก
และอาจเป็นครั้งสุดท้าย
ทั้งนี้พิธีจุดคบเพลิงซีเกมจะเริ่มขึ้นในวันที่ 21 มีนาคมนี้ที่นครวัดโดยจะมีการวิ่งคบเพลิงไปรอบนครวัดวันที่ 22 มีนาคม 2566 ก็จะออกจากกัมพูชาไปวิ่งในอีก 10 ประเทศอาเซียน จากนั้นวันที่ 27 เมษายนนี้คบเพลิงจะเดินทางกลับกัมพูชาเพื่อเฉลิมฉลองในประเทศ
ก่อนจะทำพิธีจุดไฟในกระถาง
วันเปิดการแข่งขัน 5 พฤษภาคม นับจากวันนี้ก็จะเหลือเพียงอีก 45 วันการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้น ในพิธีจุดคบเพลิงกีฬาซีเกมนี้ครับก็จะเห็นได้ว่ามีสาวๆในขบวนใส่ชุดไทยร่วมขบวนด้วย ซึ่งก็มี นายฮุนเซนนะครับเข้ามาร่วมงานด้วย ซึ่งนายฮุนเซนก็ออกมาพูดเองว่าชุดไทยนี้ไม่ใช่ชุดของเขมรโดยแท้จริง เป็นชุดของเพื่อนบ้านอย่ามาใส่เลยที่ไหนได้ ในงานนี้เขมรเองจัดชุดไทยมาแบบเต็มที่คือแบบอยากได้อะครับ อยากได้เป็นของเขมร มันสวย สวยกว่าชุด ซัมปอร์ตซึ่งองค์เรียมบุปผาเทวีท่านก็เคยประทานให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ชุดไทยห่มสบายนี้ ไม่ใช่ชุดดั้งเดิมของชาวเขมรอย่าไปเอาของเขามาผมก็ไม่รู้นะครับว่า หน่วยงานที่จัดพิธี จุดไฟคบเพลิงนี่ครับทำไมเขาถึงใช้ชุดไทยห่มสบายเข้าร่วมพิธีทั้งๆที่กระทรวงวัฒนธรรมก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่า มันไม่ใช่ชุดของเขมร เป็นชุดของคนไทยแต่ทำไมถึงยังจัดกันอยู่ยังใส่กันอยู่ซึ่งเป็นงานพิธีระดับประเทศหน่วยงานราชการของกัมพูชา น่าจะรู้ดีนะครับเรื่องนี้เรื่องชุดไทยห่มสบายกับชุดซัมปอร์ตเป็นของใครอะไรยังไงเป็นมายังไงทำไมหน่วยงานเหล่านี้ถึงอนุญาตแล้วฮุนเซนไม่สั่งการหรือยังไงว่าห้ามใส่นะชุดไทยงานนี้เป็นงานระดับประเทศออกสู่สายตาคนหลายประเทศทั้งอาเซียนจริงๆแล้วน่าจะใส่ ชุดซัมปอร์ต ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขมรไปเลยเพราะก่อนหน้าที่ละครบุพเพสันนิวาสจะโด่งดังไปทั่วโลกเขมรก็ไม่เคยใส่นะครับชุดไทยห่มสบาย มาใส่ตอนที่ละครบุพเพสันนิวาสดังนี่แหละครับทั้งดาราทั้งเซเลบทั้งคนมีอันจะกินคนรวยก็หันมาใส่ชุดไทยแล้วบอกว่านี่แหละชุดของเขมรไทยขโมยไปไม่รู้คนของเขมรประชาชนเขมรคิดยังไงอะไรยังไงผมคิดว่านะครับมีบางส่วนส่วนใหญ่เลยทีเดียวที่ไม่คิดว่าชุดไทยนี้ไม่ใช่ชุดประจำชาติของคนเขมรผมว่ารู้มาก รู้มากเลยทีเดียวหรือว่าฮุนเซนจะรู้เห็นเป็นใจ สนับสนุนอยู่เบื้องหลังพยายามจะเกาะกระแส ของประเทศไทยแทบจะทุกอย่างเสื้อผ้าอาหารละครวัฒนธรรมอะไรที่คนไทยทำแล้วเด่นดังก็จะเกิดการเกาะกระแสจากเขมรทันทีละครบุพเพสันนิวาสดัง ก็ทำละครบุพเพสันนิวาสในแบบของ เขมรในแบบของเขมรแต่ก็ไม่ต่างจากของไทยเลยเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเหมือนบุพเพสันนิวาสอาหารไทยหลายๆชนิดก็ดันไปบอกกับชาวโลกว่านี่แหละอาหารของเขมรยกตัวอย่างเช่นห่อหมกคำว่าหมกนี่นะครับไม่มีในคำของเขมรไม่มีเลยคำว่าหมกแต่ก็อ้างว่าห่อหมกนี่แหละ เป็นอาหารของเขมร เขมรเรียกว่าอะม็อกแล้วดันไปบอกชาวโลกว่าคนไทยครับเลียนแบบห่อหมกไปจากเขมรไม่รู้เอาสมองส่วนไหนคิดคิดแต่จะลอกเกาะกระแสจะเอาทุกอย่างคือจะเอาอะครับจะเอาทุกอย่าง ไม่รู้จะว่ายังไงก็วันนี้ก็ มีมาพูดแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ